ไฟ โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสาร ได้ที่ชานชาลาที่ 1ค่ะ ไปอยู่หอในกรุงเทพคนเดียวก็ดูแลตัวเองด้วยนะลูก เป็นห่วง ครับแม่ แล้วระวังอย่าให้ใครรู้ความลับล่ะ จำไว้นะ อย่าให้ใครรู้ความลับซีนเป็นผู้หญิง พ่ออย่ากดดันลูกสิ ครับ ผมไปก่อนนะ ซีน เมื่อกี้พ่อเรียกผมหรอหรือเมื่อกี้พ่อเรียกผมหรือเปล่า รถไฟกำลังจะออกกรุณายืนหลังเส้นเหลือง อะแฮ่ม คือว่านะ แบบว่า อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ ห้ามอดข้าวนะ เข้าใจไหม เข้าใจครับ ถ้าเงินไม่พอรีบบอก ห้ามไปขโมยคนอื่นนะ แล้วก็ ใครจะไปทำเล่า เข้าใจแล้วน่า ยังไงวันหยุดผมจะกลับมาหานะครับ พ่อกับแม่ก็ดูแลตัวเองด้วย ผมไปนะครับ อึก ซีนระวังตัวด้วยนะลูก พ่อรักลูกนะซีน ดูแลตัวเองดีๆนะ พ่อ ชีวิตแบบเด็กผู้ชายของเด็กผู้หญิงอย่างฉัน เริ่มต้นขึ้นเพราะคำบนบานของพ่อแม่ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซีน เป็นผู้หญิงแท้ 100% สาเหตุที่ต้องมาแต่งชายก็ตามที่เล่าไปนั่นแหละนะ ทุกคนคงสงสัยสินะ ว่าทำไมฉันถึงไม่โป๊แตก จนถึงทุกวันนี้ ความจริงหลังจากฉันหายป่วยได้ไม่นาน กำนันคนใหม่ พ่อฉันก็ได้เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน จึงพอมีอำนาจอยู่บ้าง ผอ.โรงเรียนประถม แฮ่ หนูซีนจ๋า ทหาร หนูซีนเอาตุ๊กตาลุงไหม ตำรวจ หนูซีน ยิ้มหน่อย น่ากลัว แถมเพื่อนพ่อแต่ละคนก็พอมีอิทธิพล ดังนั้นการที่จะปิดปากผอ.หรือครูบางส่วนของโรงเรียน ขอโทษนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ผมมีเรื่องจะให้ช่วย มาเฟีย ไว้ชีวิตเราด้วยเถอะ ผมมีเรื่องให้ช่วยเรื่องลูกสาว ร้อนอะ อยากกลับไปเล่นเบสบอลกับลูก ลูกจ๋า เดี๋ยวพ่อกลับไปหานะ และเราจะช่วยคุณเต็มที่ เพราะเหตุนี้ฉันเลยสามารถใช้ชีวิตแบบเด็กผู้ชายได้โดยไม่มีใครรู้ และสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปได้ ในฐานะเด็กผู้ชายน่ะนะ พอขึ้นม.ปลาย ฉันตัดสินใจมาเรียนต่อที่กรุงเทพ เพราะอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่มีในต่างจังหวัด แค่นั้นหรือเปล่านะ ต้องสารภาพว่าจริงๆฉันก็อยากให้ใครสักคนที่นี่รู้ความลับของฉัน ชิบละ ที่นี่ที่ไหน หลงทางไปโรงเรียน เพื่อที่ฉันจะได้โป๊แตกแล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบผู้หญิงปกติ แค่แอบคิดนะคะ แต่ก็นะ การใช้ชีวิตแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เพราะอย่างน้อย ซีน ไปกินข้าวกันเถอะ ฉันก็ยังมีเพื่อนนี่นา ซีนนายไม่รำคาญยัยนั่นบ้างหรอ เฮ้เฮ้ อย่ามาก่อสิ ซีนนายนี่มันนุ่มนิ่มจริงๆ ถึงเพื่อนสนิทจะเป็นผู้หญิงก็เถอะนะ การถูกล้อก็มีบ้าง แต่ก็แฮปปี้ดีหรอ ไอ้ตุ๊ด ไว้ไว้ไว้ ไอ้ตุ๊ดเตี้ยเอ็งเซ่ ชีวิตฉันโอเค เกือบจะทุกอย่าง มีแต่เพื่อนที่ดีไม่ดี เฮ้ พอได้แล้วน่า และก็ เป็นเด็กป.2 กันรึไง ถึงมาล้อคนอื่นดูตัวเองบ้าง แซวเล่นๆขำๆน่า ทำจริงจังไปได้ แล้วซีมันขำเหรอ คนที่ฉันชอบ โอเคป่ะเนี่ย โดนพวกมันล้อทุกวันเลย ไม่ไหวบอกนะ โอเคดิ แค่นี้เอง หัวหน้าห้องสถานะเกิดมาเพื่อห่วงใยทุกคน ซีนสถานะ ซีนเพื่อนร่วมห้องสถานะเขิน เหมือนชีวิตจะดีนะ จนกระทั่งวันนี้ ณ ปัจจุบัน ทำไมต้องมาช่วยครูตรวจข้อสอบช่วงปิดเทอมด้วยนะ เหนื่อยชะมัด เซ็ง เอาอะ เอาน่า เผื่อว่าได้ ถือว่าได้ทำความดี ดีที่มีนายมาช่วย ไม่งั้นฉันทำถึงดึกแน่ ขอบใจนะ อืม เหมียว อ่ะแมว เจ้าเหมียว น่ารักจังเลย ขอจับหน่อยสิ แมว เอ๊ะ ให้จับด้วยซีน ดูสิ ดูสิ อืม น่ารักจังเลย ขนนุ่มจังเลยนะ บอล ฉันมีเรื่องจะบอก หืม มีไรอ่ะ ฉันว่าฉันชอบแก เอ๊ะ อะเออ พูดออกไปแล้ว ถ้าขอโทษที คือฉันไม่ได้ชอบผู้ชาย ขอโทษนะ เมื่อกี้แกล้งเล่นน่ะ ไม่คิดว่าแกจะจริงจัง อ่า นั่นสินะ จริงจัง หา ฮ่าฮ่า ฉันตกใจหมดเลยนะเว้ย อ่า นั่นสินะ ก็ตอนนี้เราเป็นผู้ชายนี่ ถึงจะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงๆก็ช็อกเหมือนกันแฮะ แค่เพราะฉันเป็นผู้ชายงั้นเหรอ ถ้าเกิดฉันเป็นผู้หญิง ฉันก็คงไม่โดนปฏิเสธใช่ไหม แต่ความจริงฉันก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ บ้าเอ๊ย อย่าร้องไห้สิ ก็แค่อกหักเอง บ้าชะมัดเลย อยากจะเข้มแข็ง แต่มัน ไอหิวชะมัดเลิกคิดแล้วกลับห้องไปหาอะไรกินดีกว่า ถึงจะเสียใจแต่ตอนนี้ฉันหิวไส้จะขาดแล้ว จริงสิค่าข้าวเย็นนี้ ตึง ตายละมีเรื่องอื่นให้คิดมากกว่าแล้วสิ แต่ยังเหลืออีกตั้ง10 บาทแน่ะ เอาไปซื้อมาม่าดีกว่า เอ๊ะ ขอโทษทีน้องพี่รีบ กริ๊ง อ่ะไม่นะ แย่แล้ว น้องรถ ผึบ ฟึบ เอียด ปีน โครม คุณหนูครับ ฟื้นสิครับ จะเจ็บหัว ขอโทษจริงๆนะคะ เออครับ